สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ สภาพเป็นแบบนี้ก็คือเอ่อกลับมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ตอนบ่ายตอนนี้บ่ายสามโมงนะคะ เราจะไปเขาดาวกันนะคะ ที่สะพานสารสินพร้อมกับตกปลาด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็เอ่อ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ล่วงหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่แล้วก็อำลาปีเก่า หรือเราจะอำลาปีเก่าแล้ว สวัสดีปีใหม่ก็ก็ได้นะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปตกปลากับแม่มี่แล้วก็ไปสวัสดีปีใหม่บนสะพานรักสารสินกันดีกว่านะคะ ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศยามบ่ายๆเกือบเย็นนะคะ ที่สะพานสารสินนะคะ วันนี้เราจะมาเคาน์ดาวน์กันค่ะ ตอนนี้ก็สามโมงกว่าเกือบสี่โมงแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทางด้านนี้ผู้คนก็จะไม่ค่อยพลุกพล่านสักเท่าไหร่นะคะ ก็ทางนี้จะเป็นฝั่งท่านุ่นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งภูเก็ตนะคะ ก็เราก็พยายามเลี่ยงเลี่ยงผู้คนนิดนึงนะคะ ก็ทางฝั่งกันนี้ก็จะโอเคกว่านะคะนี่ค่ะดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ อยู่ตั้งแต่ปีเก่ายันปีใหม่เลยค่ะ บนสะพานนะคะ <laughs> ส่งท้ายปีนะคะ เราจะมาส่งท้ายปีกันที่นี่นะคะ สะพานสารสินค่ะ มาลุ้นแม่มี่กันนะคะ ว่าจะได้ปลาอะไรนะคะ ปะการังหรือว่าพี่เป้านะคะ คืนนี้นะคะ เราจะข้ามคืนนะคะ และแล้วเราก็พกเสบียงมานะคะ นี่ค่ะ คือเสบียงของเรานะคะ ไก่กอและไก่ทอด หนังไก่ทอดข้าวเหนียวนะคะ เพียบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มี เดลิเวอรี่ ลูกชิ้นมาด้วยนะคะ อุปกรณ์เราก็พร้อมนะคะ ทั้ง เอ่อ ผ้าห่มนะคะ ทั้งเสื้อกันฝนอะไรก็พร้อมนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือเบ็ดประจำตัวแม่มี่เช่นเคยนะคะ ใช้เบ็ดตัวเดียวค่ะ คนอื่นเขาใช้สองใช้สามเราก็ไม่ว่านะคะ แต่ของเราใช้ตัวเดียวก็พอแล้วค่ะ ไม่รู้ว่า เอ่อ หมึกวาซาบินี่จะมีโครงการนี้หรือเปล่านะคะ แขวนวาซาบิเอาไว้นี่ไม่รู้ว่ายังจะเหลืออยู่ไหมนะคะ ไม่รู้หาอยู่อะค่ะ ดูเรือค่ะ เรือยอชต์เรือยอชต์แหม น่าไปนั่งเที่ยวเล่นตกปลาจังเลย นี่นะคะ บริการนำเที่ยวก็แจ่มแจ๋วเลยค่ะแถวเนี้ย เขาอยากไปตกปลาแบบนี้ แต่อันนี้เป็นบริการเรือข้ามฟากนะคะ เรือนำเที่ยวนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็นอนรอกันแบบนี้เลยค่ะ มีเสื่อมีหมอนมีอะไรพร้อมเรียบร้อยนะคะผ้าห่มพร้อมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ <laughs> พร้อมนะคะ บรรยากาศก็พร้อมนะคะ อันนี้แม่มี่ก็นอน พร้อมที่จะหลับนะคะ พร้อมที่จะหลับแล้วก็ตื่นมาเคาน์ดาวน์นะคะ นอนลุ้นปลาอยู่ค่ะ เบ็ดอยู่ฟากกระนูนนะคะ คนนอนอยู่ตรงนี้รอค่ะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว เหนียวไก่กับไก่กอและนะคะ ลุ้นปลาให้เผื่อแม่มี่ด้วยนะคะ อยากได้ปลาตัวใหญ่บ้างอ่ะ อยากมีโมเมนต์แบบเก่าสามกิโลอะไรแบบเนี้ย <laughs> ได้แล้วนะคะ ปลาตัวแรกของแม่มี่นะคะ นี่ค่ะ เก๋าหินนะคะ โอ้โห กว่าจะได้มานะคะเนี่ย กินเบ็ดได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ฟลุกจริงๆนะคะ นี่นะคะ ปลาตัวแรกค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ ตื่นมาอีกทีก็ปีใหม่เลยนะคะ แม่มี่ตื่นมา พระจันทร์อยู่ด้านนี้วันเนี้ย นี่ค่ะ เขาก็จุดพลุสวยๆกันเต็มเลยนะคะ แต่แม่มี่หลับค่ะ เพิ่งตื่น ตื่นตอนพลุดังนี่แหละค่ะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าปีใหม่แล้ว ที่ทะเลเขาก็มีจุดพลุด้วย นู่นนะคะ เห็นไกลๆลิบๆกันไหมคะ เนี่ยค่ะ แม่มี่นอนหลับ แม่มี่ง่วงมากเลย ก็คือหลับไปก็ไม่รู้เรื่อง ตื่นมาอีกทีก็ปีใหม่แล้ว ตอนแรกว่าจะส่งปีเก่าก่อน ไม่ทันส่งแล้วค่ะ ส่งไปแต่เมื่อคืนละ งั้นแสดงว่าก็ตื่นรับปีใหม่ไปเลยนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ แม่มี่พอได้ปลาเก๋าเสร็จก็นอนเลย <laughs> เกาหินด้วยนะคะ สภาพ อ้าย ตกป่าแป๊บ วันนี้บนสะพานก็คนเยอะนะคะเนี่ย เราจะลุย เราจะลุยกันต่อนะคะ แม่มี่ไหนๆก็ตื่นแล้วนะคะ ปีใหม่เราต้องฟิตฟิตนิดนึง อุ้ยหนาว อากาศเย็นมากเลยค่ะ เราจะลุยกันต่อนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า เอ่อ แม่มี่จะได้ปลาอะไรอีกนะคะ กับบะติดมือกลับบ้านนะคะ หรือว่าคุณป๋านะคะ ช่องการนวัดไลฟ์สไตล์ เอ่อ ตกหมึกได้หรือยังนะคะ ตกหมึกตกปลาอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็น้องออสนะคะ ยังทำเซอร์ไพรส์ต่อหรือเปล่า ไปค่ะ ไปลุยกันต่อเลยนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้านะคะ หกโมงกว่าๆของสะพานสารสินนะคะ ไม่มีเผลอหลับไปอีกแล้วว่าตกปลาทิ้งเอาไว้ นี่ค่ะพระจันทร์ พระจันทร์เดี๋ยวจะพระจันทร์จะปะทะกับพระอาทิตย์นะคะ ดูสะท้อนแสงน้ำสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พระจันทร์สะท้อนกับน้ำนะคะ วันนี้ฟ้ากำลังใสๆนะคะ ช่วงเช้า แล้วก็อีกฟากหนึ่งด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ หนาวมากเลยอะวันนี้ วันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานนะคะ อู้ แม่มีเผลอหลับไปค่ะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ นักตกปลาก็กำลังเริ่มทยอยกันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเช้าๆก็เราจะตกหลังเขียวกันนะคะ คืนนี้เราก็หลังเขียวเต็มลังไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเอาหลังเขียวทำเหยื่อนะคะ อืม เหยื่อตอนนี้จะมีกุ้งอะไรปลาอะไร ไอไอ ไอที่สะพานสารสินก็ไม่ค่อยจะกินแล้วค่ะ จะกินแต่เหยื่อปลาสดเลยนะคะ เหยื่อปลาสดกุ้งสดหรือว่า ที่เป็นตัวตัวนะคะ แล้วปลาหรือว่าเป็นปลาหลังเขียวอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้อากาศเย็น ดีใจค่ะ เหมือนกับแบบว่าเรามาอยู่บนเขาแบบตั้งเต็นท์น่ะ ตั้งเต็นท์หน้าหนาวฤดูหนาว โอ้ ภาคเหนือของฉัน ปีนี้ ฝากไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปเอา ตอนที่มีแบบว่า อะไรอะไรมันดีขึ้นดีกว่าเนอะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ เลย โอ้โห หนาวหนาวหนาว นี่ค่ะ ยามเช้าของที่นี่ พระจันทร์สะท้อนกับแสงแสงน้ำนะคะ ก็เนี่ยค่ะ น้ำก็จะเป็นคลื่นสีเงินนะคะ แล้วตัดกับน้ำสีเขียวนะคะ โอ้สวยมาก ไม่มีไม่รู้จะทำกล้องอีท่าไหน อยากตั้งกล้องแต่ว่าอันนี้มันต้อง ตั้งไว้แบบนี้ค่ะ โอ้บรรยากาศปากอ่าวนะคะ หนาวจริงๆหนาวจริงๆ วันนี้เรายังอยู่อีกนานค่ะ นี่จะค่อยๆเก็บภาพ ของปีใหม่วันนี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ